นี่เสียงขันของอ่าไก่ป่า เอฟหนึ่งน้ำหนึ่ง เสียงขันของเจ้าหาดป่าตอง เจ้าฝูงนะครับ นี่ครับ ขันเสียงป่าเพราะๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวเจ้าหาดป่าตองนะ เจ้าฝูงครับคุมฝูงอยู่ที่อ่า อยู่ที่นี่ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ผลัดขนครับเป็นช่วงผลัดขนยังไม่ออกพรรษาครับ แต่ก็เริ่มคึกแล้วครับเริ่มคึกขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ให้ดูนะครับ น่าตัวนี้ก็ขันเหมือนกันครับนี่ครับ แต่ว่าเสียงขันเสียงป่าหมดครับเพราะว่าเป็นไก่ป่ารุ่นผสม นะครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ไม่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นหนุ่มครับเป็นไก่หนุ่ม นั่นครับเอามาฟังตัวนี้ เจ้า เจ้าหาดป่าตองเสียงจะเพราะ ครับเอามามาฟังตัวนี้มาดูตรงนี้ ตัวนี้จะขันไหม นั่นคือเสียงของเจ้าหาดป่าตองครับ ขันแล้วครับตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับเพราะว่าเป็นไก่ในไก่เพิ่งเพิ่งหนุ่มไก่หนุ่มครับ ไก่อ่าเพิ่งได้ประมาณอ่าสิบสองเดือนนะครับปีหนึ่ง ตัวหาดป่าตองนั้น ตัวเจ้าหาดป่าตองนี่เข้าปีที่สองแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ หางชัยหางชัยยังไม่ออกออกแล้วแต่ว่าล่วงไปครับเนาะ อ่านี่ครับอืมนี่ครับ นี่ครับให้ดู ครับไก่นี่คืออันนี้ไก่ตัวเมียไก่ตัวเมียนะให้ดูนี่คือไก่ตัวเมียที่ว่าอ่าตัวเมีย น้ำหนึ่งครับ ตัวนั้นก็น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งตัวผู้น้ำหนึ่งตัวตัวเมียน้ำหนึ่งแล้วลูกออกมาจะ เป็นยังไงตัวเมีย ลูกออกมาก็ เลือดป่าร้อยเลยครับบิน เหมือนนกเลยแหละครับอืม ผมจะเน้นไปทางเลือดป่า เลือดป่าร้อยเลยครับเนี่ยเน้นครับเอามาเพาะเองเลือดป่าร้อยนะอันนี้ครับดูให้ครับนี่ครับเหมือนไหมครับ body ทรงได้เลยครับ body ทรงได้เลยนะครับนี่ครับ แต่ว่า ขนหางก็มีกี่เส้นห้าเส้นนะครับ ขนหางมีห้าเส้น แต่ขนชัยนั้น ร่วงยังไม่งอกมาเพราะว่าเป็นช่วงฤดูถ่ายขนผลัดขนนะครับเนาะแต่ตัวเมียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงตัวเมียทรงนี้สไตล์นี้ body ให้เลยแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเป็น เป็นอ่า เป็นแม่ไก่ต่ออ่าเป็นแม่ไก่ต่อ สองตัวนั้นจะเป็นลูกเป็นลูกของเจ้าเจ้าอ่าหาดป่าตองครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ไก่ไก่ป่านะครับตัวที่หันหน้ามาเนี่ยตัวเมียเป็นไก่ไก่ต่อตัวเมียนะครับเนาะเป็นแม่เป็นแม่ของเจ้าหาดป่าตองเป็นแม่ของตัวนี้นะครับ อ่าไอ้เจ้าหาดป่าตองเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกตัวนี้เป็นลูกไอ้เจ้าเจ้าไก่ต่อตัวเมียตัวนี้ อืมนะครับ ตัวนี้ก็ก็ก็จะ จะขันแล้วฝั่งโน้นจะขันแล้ว นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับเสียงเสียงประชันกันเลยครับตอนนี้ เสียงประชันกันเลยครับตอนนี้ให้ดูครับ ช่วงช่วงหน้าฝนนี่จะจะไม่ค่อยได้ได้ยินเสียงขันเพราะว่าจะออกมาเสียงขันตอนช่วง ใกล้ๆจะปลายฝนต้นหนาวครับก็จะคึกครับ นี่ครับ